เมนูนี้เราเรียกว่ายำผ้าแซงว่ากุ้ง คือการเอาเทคนิคทั้ง 3 เมนูเนี่ยมา twist กลายเป็น 1 เมนูใหม่ เนี่ยเห็นแค่นี้มันดูเหมือนง่ายนะ แต่ใช้เวลาเกือบวันนะ เพราะว่าเราต้องแบบพักแป้ง ใส่แป้งผสมปุ๊บพักให้แห้งมัน 3 ชั่วโมง จากนั้นเราก็กรองแล้วก็พักให้หน้ามันแห้งอีก 3 ชั่วโมง แล้วก็ทาสีแล้วพักให้หน้าอีกแห้งอีก 3 ชั่วโมงอะไรเงี้ย คือเดี๋ยวเราจะมีตัวของหมึกไข่เนี่ยที่เรา pan sear แล้วเดี๋ยวเราเอาไปนาบกับถ่านอีกทีนึงให้ได้กลิ่นหอม แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเสิร์ฟพร้อมกับตัวของเป็นครีมมะพร้าวฝรั่งเศส แล้วใส่ร่องรัมมะพร้าวลงไป
เบื้องหลังกว่าจะได้สักจานนะคะ จานอาหาร Western Plate ค่ะ เรียกว่าทำเอาเชฟสุดหล่อเชฟอิน ณรงค์ฤทธิ์และทีมผู้ช่วยนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาทำงานกันหัวหมุนเลยค่ะ เพราะว่าแต่ละเมนูองค์ประกอบเยอะมาก สตาร์ทครัวกันตั้งแต่ 10 โมงเช้าอยู่ไปยาวๆถึงเสิร์ฟดินเนอร์ ไอเดียทั้งหมดใช้เวลาพัฒนาเป็นสัปดาห์เลยนะคะ กว่าที่เชฟอินและทีมจะรังสรรค์ออกมาได้ทั้ง 6 เมนู ซึ่งก็ต้องผ่านการ test จากเชฟรายการอาหารชื่อดังมาแล้วด้วย ถึงจะได้เป็นเมนู Chef's Table ค่ะ ในงานครัวปดิวรัดา โครงการเพิ่มศักยภาพชุมชนซอฟต์พาวเวอร์บนฐานอัตลักษณ์ท้องถิ่น ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาร่วมกับเชฟอิน ในฐานะคนระนองค่ะ ยกระดับวัตถุดิบพื้นถิ่นของจังหวัดระนองมาทำเป็นสำรับชาววัง ตามตำรับพระวิมาดาเธอ พระองค์เจ้าสายสวรีภิรมย์กรมพระสุทธาสินีนาถปิยมหาราชปดิวรัดา แถมพลิกไปอีกขั้นค่ะ ด้วยการทำทุกเมนูให้เป็นแบบ fine dining ไม่ว่าจะเป็นสเต๊ะลือหมึกย่างค่ะ ใช้หมึกไข่จากระนอง เสิร์ฟพร้อมอาจาตำรับชาววัง ก็ใส่ความเป็นอินเตอร์เข้าไปด้วยองุ่น เพิ่มรสเปรี้ยวค่ะ เสิร์ฟมาแบบเจลลี่ พร้อมกับเพิ่ม texture กรุบกรอบด้วยแผ่นข้าวไร่ ที่ทำมาในรูปปะการัง เพราะว่าเมืองระนองติดทะเลนั่นเองนะคะ วัตถุดิบเกือบ 100%ส่งตรงจากระนองเลยค่ะ ทั้งเต่าเต้ยรันจวนใจที่เอาปลาเต่าเต้ยจากระนองมา poach หรือว่าทำให้สุกกับสมุนไพรหรือว่าเป็นน้ำพริกลงเรือ ก็เอามากินกับหมี่ซั่วระนอง ส่วน main course ที่เป็นไฮไลท์ก็คือสำรับจำแลงค่ะ เอาปลากระพงมาทำเป็นมูส เสิร์ฟพร้อมกับซอสแกงส้ม มีใบเหลียงกรอบ หมูค้อง กุ้งผัดสตอ ซึ่งเมนูนี้พัฒนาต่อยอดมาจากการแข่งขันแกงส้มเมืองระนองนะคะ ที่ศูนย์สื่อศิลปวัฒนธรรม ThaiPBS เข้าไปมีส่วนร่วมจัดกิจกรรมตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ตอนนั้นเป็นการนำความรู้และสำรับชาววังไปเผยแพร่ค่ะ ก่อนที่จะต่อยอดวัตถุดิบท้องถิ่นมาสู่สำรับชาววัง แล้วก็พัฒนาให้อินเตอร์ในงานนี้ สำหรับเชฟอินก็เล่าว่าสิ่งที่เห็นชัดที่สุดแล้วก็ตกผลึกได้ คือไม่เพียงเป็นการเพิ่มมูลค่าให้อาหาร แต่ควรรวมไปถึงวัตถุดิบชุมชน ก็สามารถเป็นจุดขายได้เหมือนกันค่ะ
ชาวบ้านต้องการอะไรเหรอ จริง ๆ เขาต้องการหนึ่งเลยคือต้องการเห็นก่อนว่าวัตถุดิบเขาไปได้ไกลกว่าการที่เอามาทำแค่เมนูธรรมดาสองคือผมว่าชาวบ้านเขาต้องได้รับมูลค่าของวัตถุดิบที่สูงกว่านี้ อันนี้ในมุมผมมองแบบนี้ เพราะว่าวัตถุดิบเราเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นระนองก็ดีภาคใต้ก็ดีหรือจังหวัดอื่นๆในไทยเราก็ดี คนไทยส่วนใหญ่เราเป็นอย่างนี้พอเป็นของไทยเราเองเนี่ยการให้ค่ากันมันไม่อาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันฟูมากกว่าการได้กินอาหารต่างประเทศอาจต้องบอกอย่างนี้ ซึ่งในมุมเราผมว่าในมุมของชาวบ้านก็ดีคน local หรือคนพื้นถิ่นก็ดี ผมว่าอาจจะต้องการยอมรับว่าทำไงให้คนไทยเราเองเนี่ยยอมรับอาหารที่เราอยากจะยกระดับ อันนี้คือสิ่งที่ผมว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็น่าจะเป็นความต้องการนะผมมองอย่างนี้
จริงๆแล้วเราต้องการจะยกระดับ วัตถุดิบหรืออาหารท้องถิ่นเนี่ยให้สามารถเป็นที่รู้จักและก็เผยแพร่ แล้วก็เป็นการสร้างรายได้กับชุมชนอย่างยั่งยืนครับก็เลยเป็นที่มาของโครงการนี้ โดยปกติเนี่ยทางสวนสุนันทาเนี่ยมีวิทยาเขตอยู่ที่ระนอง ประจวบเหมาะกับการที่ตัวของประวัติศาสตร์ของสวนสุนันทาเองเนี่ยมีร่องรอยประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจในการเดินทางของเจ้านายฝ่ายใน แล้วก็เสด็จลงไปในปักษ์ใต้ครับแล้วก็มีการสืบค้นเชื่อมโยงเรื่องราวระหว่างของตัวของ อาหารชาววังกับอาหารพื้นถิ่นอะไรอย่างเงี้ยครับเช่น เรามีการพูดคุยกันเรื่องของน้ำพริกลงเรือ ซึ่งเป็นเมนูอาหารที่มีชื่อเสียงนะครับในตำหนักของพระวิมดาเธออะไรอย่างเงี้ยครับเราก็พบว่าจริงๆแล้วตัวของ น้ำพริกชาววังเนี่ยมันสามารถได้ apply ได้ดีมากกับตัวของหมี่ซั่วจังหวัดระนองอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นการพบระหว่างกรรมวิธีของชาววังกับตัวของวัตถุดิบเมืองระนองนะครับ
เราก็เป็นคนที่แบบว่าชอบเรื่องการกินอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเนาะแล้วก็ได้ไปแบบมีโอกาสได้ไป fine dining บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เห็นหลายๆเชฟเนาะที่แบบพยายามช่วยกันยกระดับอาหารไทยอาหารท้องถิ่นในแต่ละ
อืม อืม
จังหวัดต่างๆของไทยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ให้แบบว่าเพิ่มมูลค่าให้กับอาหารเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมากๆเลยนะเพราะว่า
อืม
รสชาติอาหารของไทยอ่ะก็ว่า คนทั่วโลกชอบอยู่แล้วมันแบบว่ามีหลายมิติในเรื่องของรสชาติอาหารอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่า
อืม อืม
ดีใจดีใจที่เห็นแบบว่าคนพยายามแบบว่าเพิ่มมูลค่าอาหารไทยเยอะขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะอืม
อืมเราว่าขบวนการด้วยอะวิธีการทำอะไรอย่างเงี้ยอย่างแก้วเขาก็ชอบทำอาหารไทยนะ
<chuckles>
มันแบบแกงอะไรนะแกงล่าสุดที่กินกันไป
แกงอ่อมแกง
แกงอ่อมเลยพวกเนี้ย
ส่วนใหญ่จะเป็นแบบอาหารอีสานอะไรเงี้ยค่ะ
คือพอเรารู้ว่าขบวนการต่างๆแล้วก็วัตถุดิบที่ใช้อ่ะจริงๆเยอะมากในแต่ละอย่างอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าจริงๆมูลค่าของอาหารไทยสามารถเป็นได้มากกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้นะอืม
อืม อืม
เปิดครัวปดิวรัดากับเมนูอาหารแบบ Chef's Table ค่ะ จัดงานพร้อมเสิร์ฟถึงค่ำคืนวันพรุ่งนี้นะคะ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ก็จะมีแขกรับเชิญเป็นแก้มวิชญานีเปียกลิ่นค่ะ พร้อมกับเปิดพื้นที่นิทรรศการ Collage Installation รวมถึงการจัดแสดงรูปแบบสำรับชาววัง พร้อมตัวอย่างอาหารถิ่นไทยในระนอง ที่มีความหลากหลายในพื้นที่ค่ะ ทั้งอาหารชาวพม่า ชาวจีน และชาวมาลายู สะท้อนถึงความเป็นเมืองพหุวัฒนธรรมได้เป็นอย่างดีค่ะ